ในเวลา และนาทีนี้ที่เฝ้าคอยมานานนับปี อดทนรอคอยความฝันดี ที่จะมีในชีวิตเพียงสักครั้ง ในเวลา และนาทีนี้ฉันไม่เคยลืมว่าเราเดินร่วมทาง
อย่าลืม ลองทานดูเสื้อที่
ไว้ความฝันครั้งนั้น เรากอดคอไปด้วยกันจำได้ไหม แม้ว่ามันจะจบไปแล้
เดี๋ยวจะใส่เสื้อโค้ทกลับแล้วก็เดี๋ยว
ว แม้ ว่ามันจะนานมาแล้วแต่เหมือนยิ่งทำให้ความผูกพัน สดใสและสวยงามทุกนาที
แหมหล่อนได้อยู่แหละ
เพื่อนค่ะ
สู้ๆนะ
นาที ที่เฝ้าคอย นับปี อดทนรอคอยความฝัน
ไปไปไปเขาด่าเอา
ดี ที่จะมีในชีวิตเพียงสักครั้ง ในเวลา และนาทีนี้ฉันไม่เคยลืมว่าเราเดินร่วมทาง ไว้คว้าฝันครั้งนั้น เรากอดคอไปด้วยกันจำได้ไหม แม้ว่ามันจะจบไปแล้ว แม้ ว่ามันจะนานมาแล้วแต่เหมือนยิ่งทำให้ความผูกพัน สดใสและสวยงามทุกนาที แม้ ว่ามันจะจบไปแล้ว แม้ ว่ามันจะนานมาแล้วแต่เหมือนยิ่งทำให้ความผูกพัน สดใสและงดงามทุกนาที แม้ว่ามันจะจบไปแล้ว แม้ ว่ามันจะ
บ๊ายบายนะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโชคดีค่ะ
ใส นาที แม้ ว่ามันจะจบไปแล้ว แม้ ว่ามันจะ
ดูแลกันนะรู้ป่ะดูแลกันให้ถึงเมืองไทยเลยนะดูแลกันไป
จะดูแล
ยิ่งทำให้
เออมึงอะดูกันกูสบายแล้ว
โอเคถ่ายรูปก่อนปะ
ไปยาติ๊กติ๊กติ๊กคนต่อไป น้องเมย์เอาให้เขาที่หนูเข้ามา อีสันทัศ เดี๋ยวไปตุ๋ยเขามากค่ะสารค่ะจะไปหาที่ ก็แค่เพิ่มก่อนเดี๋ยวกดก็สุดค่ะ จริงเนาะ บ๊ายบาย
ขึ้นรอขึ้นรอ
โชคดีนะ
วุ่นเลยนะสนามบินเลยไม่ว่าจะไม่รู้ บ๊ายบายจะเอาไลฟ์เฟซมานะเดี๋ยวไปส่งมาให้ นิ่งโลกสนามบินก็ลูกแถวรวยคุยกันนะ
โชคดี บ๊ายบายค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรบอกเดี๋ยวไปคุยให้
อ๋อไม่ถึงมีอะไรบอกเฟซเดี๋ยวเฟซบอกคุณลี
อุ้ยเหมือนอันนี้
โอ้ยหรูหรามาก ดูดีมีสไตล์เก๋กูดมาก ว้ายบ๊ายบาย
เลียมูผู้บริหารหมุนอย่างเงี้ยละค่ะ เมียร้อยหนู
มโน
เอาเรื่องนี้
เหมือนกันดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
พี่เฟียบ๊ายบาย คุยกันนะ
มึงไม่ต้องร้องเลยอีดอก
และแล้ว ก็ไปแล้วค่ะ
เมียท้องอยู่คุณไม่ตอบแกตอบ